กองกำลังผาเมืองโดยกองบังคับการผาดงหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพจัดกำลังพลชุดจิตอาสาและเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ส่วนที่กำลังร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าชุดอสมนะคะตำบลทุ่งข้าวพวงค่ะดำเนินกิจกรรม Army and Hospital Delivery ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและให้กำลังใจประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้มีภาวะพึ่งพิงและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่บ้านทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่การปฏิบัติงานในครั้งนี้ค่ะมุ่งเน้นการดูแลเชิงรุกโดยทางเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ได้ทำการตรวจเช็คสุขภาพในเบื้องต้นพร้อมให้คำแนะนำในการดูแลตนเองท่ามกลางสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นและผ้าห่มกันหนาวจากกองทัพบกเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นและสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายกิจกรรมดังกล่าวนะคะนอกจากจะเป็นการแบ่งปันความสุขและเฉลี่ยทุกข์ให้แก่พี่น้องประชาชนแล้วยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีและความไว้วางใจระหว่างหน่วยงานทหารส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลสะท้อนถึงภาพลักษณ์ของทหารค่ะที่เป็นมากกว่าผู้รักษาความมั่นคงแต่ยังเป็นที่พึ่งพาในด้านคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนในทุกมิติอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ